EP 3วิชาภาษาไทย สมุดสีชมพู
ค่ะและนี่ก็คือคลิปที่3นะคะคลิปสอนการบ้านวิชาภาษาไทยสมุดสีชมพูนะคะเปิดมาก็เป็นหน้านี้เลยหน้าพยัญชนะอะไรคะงองูงองูใจกล้านั่นเองโจทย์บอกว่าคัดตามแบบเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆก็เขียนงองูตามรอยปะสีแดงให้ครบแล้วก็เขียนงองูเองตามจุดสีแดงทั้งหมด9จุดนะคะเดี๋ยวครูอุ้มจะเขียนเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะเริ่มจากรอยปะสีแดงค่ะม้วนหัวก่อนนะคะลูกงองู ลากลงมา แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวครูอุ้มเขียนให้ดูอีกรอบนะคะ ม้วนหัวตรงลงมาแล้วก็เฉียงไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเริ่มเขียนกันเองนะคะเด็กๆสังเกตจุดสีแดงครูอุ้มนะคะจุดตรงนี้แล้วจะมี ขีดของเส้นสีเขียวก็คือเด็กๆลากทับได้เลยนะคะถ้าอักษรพยัญชนะไหนที่เด็กๆเขียนเป็นเส้นตรงทับรอยสีเขียวได้ค่ะทับเส้นสีเขียวได้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนงองูเองกันนะคะ เริ่มจากม้วนหัวค่ะ ลากตรงลงมาแล้วก็เฉียงไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวครูอุ้มเขียนให้ดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ม้วนหัวลากตรงลงมาเฉียงไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะเด็กๆเขียนให้ครบแล้วก็อย่าลืมระบายสีงองูใจกล้าด้วยนะคะแล้วก็เขียนชื่อเด็กหญิงเด็กชายนามสกุลนะคะแล้วก็ชั้นไม่ต้องเขียนนะคะลูกเขียนเป็นอ.2/1ค่ะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ ค่ะแล้วเปิดมานะคะเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆจอจาน ใช่ค่ะวันนี้เราจะเขียนจอจานกันนะคะจอจานใช้ดีค่ะโจทย์บอกว่าเหมือนเดิมเลยค่ะคัดตามแบบค่ะให้เด็กๆคัดเขียนทับรอยสีแดงนะคะเหมือนที่ครูอุ้มสอนไปงองูเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากการม้วนหัวเป็นวงกลมก่อนนะคะลูก เฉียงแล้วก็ตรงขึ้นไปแล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะเดี๋ยวครูอุ้มเขียนให้ดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ม้วนหัวเฉียงลงมาตรงขึ้นไปแล้วก็โค้งไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะทีนี้เราจะมาเขียนจอจานกันเองนะคะ เราจะเริ่มม้วนหัวต่ำกว่าจุดสีแดงนะคะ เฉียงมาแล้วก็ตรงแล้วก็โค้งไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอีกตัวนะคะ ม้วนหัวเฉียงตรงทับรอยสีเขียวแล้วก็โค้งไปด้านหน้าค่ะอ่ะอีกหนึ่งตัวค่ะ วงกลม เฉียงตรงทับเส้นสีเขียวแล้วก็โค้งไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทั้งหมด 9 จุดนะคะ แล้วก็ระบายสีจานใช้ดีให้ครูอุ้มด้วยนะคะลูก แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลนะคะอ.2/1ค่ะ ต่อไปเราจะไปหัดอ่านหนังสืออ่านเก่งพูดดีกันนะคะ บทที่ 3 และที่ 4 ตามไปดูกันเลยค่ะ